สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับจิน ศุภโชคองคเกณฑ์อุดมเกณฑ์นะคะ จินเนี่ยฝากกดติดตามเพจไว้ตรงนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็จะมีคลิปอยู่ใน YouTube ด้วยค่ะนะ เพื่อนๆเข้าไปตามกันได้ เพราะว่าภาพจะชัดกว่าใน Facebook หรือว่าใน LINE แอดที่เพื่อนแบบได้เห็นกันนะคะเนาะซึ่งดีใจมากๆเลยที่ถึงคลิปนี้สักที เพราะว่าเพื่อนเนี่ย inbox มาหาเยอะมากน้องๆที่รู้จักในเพจนะคะ ก็ inbox มาหาเยอะมากว่าผมหนูเนี่ยอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเนื้อคู่จะมาใช่คนนี้หรือเปล่ามีวิธีการดูยังไง เดี๋ยววันนี้พี่จะบอกให้ว่าดวงเกิดเราเนี่ยตอนเนี้ยเนื้อคู่มาหาหรือยังนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่เนี่ยเมื่อไหร่ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยค่ะ วันนี้ศาสตร์ที่จินจะใช้ก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยอีกแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือวันเดือนปี แล้วก็เวลาเกิดของตัวเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่มีวันเดือนปีเวลาเกิดของตัวเองเนี่ย เดี๋ยวจินจะมีวิธีการช่วยค่ะ ว่าทำยังไงให้เราสามารถหาคู่ของเราเจอนะคะ ทีนี้จินอยากให้เพื่อนๆโจทย์ค่ะ คนที่รู้เวลาเกิดของตัวเองนะคะ สิ่งที่จะต้องหาก็คือลัคนาของเราค่ะ เจ้าเรือนปัตตนินะคะ ดาวศุกร์ ดาวราหู ดาวพฤหัสค่ะ สำหรับเพื่อนที่ไม่รู้เวลาเกิดของตัวเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยให้ดูว่าดาวพฤหัสเนี่ยทับหรือเล็งดาวจันทร์อยู่หรือเปล่า ส่วนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยให้ดูว่าดาวพฤหัสทับหรือเล็งดาวอาทิตย์อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็การที่เพื่อนๆจะหาลัคนาเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวราหู ดาวอาทิตย์ หรือดาวจันทร์ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปใช้โปรแกรมสำเร็จรูปกันค่ะ โดยโปรแกรมสำเร็จรูปที่วันนี้จินใช้นะคะ จะใช้จาก www.myhora.com ค่ะ พอเราเข้าไปที่เว็บไซต์เราเลื่อนมาด้านล่างค่ะ จะเจอคำว่าดูดวงด้วยโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เรากรอกวันเดือนปีเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดของเรานะคะ ส่วนช่องข้างล่างเนี่ยจะเป็นวันจร ก็คือวันที่เราต้องการรู้ว่าวันนั้นๆนะคะ มีสถานการณ์เกิดขึ้นยังไง มีดาวอะไรมาทับหรือมาเล็งไหม จะเจอเนื้อคู่หรือเปล่า ก็กรอกวันที่อันนั้นลงไปได้ค่ะ ซึ่งก็จะกรอกวันที่ของวันนี้แล้วก็เวลานี้ก่อนนะคะ ในส่วนของด้านล่าง ด้านบนเป็นวันเดือนปีเกิดของเจ้าชะตา ด้านล่างเป็นวันที่ต้องการทำนายนะคะ เมื่อเรากรอกครบถ้วนหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมไปเปลี่ยนปฏิทินนะคะ ให้เลือกปฏิทินค่ะ ตรงคำว่าตั้งค่า เลือกเป็นสุริยาตนะคะ แล้วก็การตัดเวลาค่ะ ก็คือเป็นอันโตนาทีสามัญนะคะ อันที่4 อาทิตย์อุทัยขึ้นตอน6โมงเช้าปรับเวลาตามท้องถิ่นนะคะ หลังจากคลิกเสร็จแล้วค่ะ ก็จะขึ้นหน้าตาจอมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราไปดูที่แท็บตรงข้างบนนะคะ จะมีคำว่าดวงจรค่ะ ให้คลิกเข้าไปตรงแท็บอันนั้นนะคะ แล้วก็จะขึ้นสถานการณ์ขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นวงล้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายวงล้อให้ดูกันค่ะ พอขยายมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราสังเกตนะคะ จะมีวงกลมหลายวงมากเลยค่ะ ให้ดูที่วงข้างในสุดนะคะ อันนี้จะเป็นดวงชะตาของเรา ส่วนวงที่อยู่ถัดมาเนี่ยจะเป็นดาวจรที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ ภาพวงกลมเนี้ยคือภาพแผนภาพจำลองที่อยู่บนท้องฟ้าค่ะ เอามาใส่ในรูปวงกลมให้เราได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้เราเจอเนื้อคู่กันหรือเปล่านะคะจำที่จินบอกได้ไหมคะว่าถ้าเกิดรู้เวลาเกิดเนี่ยให้เราดูจาก 1 ลัคนาเรา 2 เจ้าเรือนปัตตนิที่แปลเป็นภาษาไทยว่าคู่ครองคนรักค่ะ 3 นะคะให้ไปดูที่ดาวพฤหัสค่ะ 4 ค่ะให้ดูที่ดาวศุกร์ค่ะ 5 นะคะไปดูที่ดาวราหูค่ะ ส่วนคนที่ไม่รู้เวลา ให้ไปดูที่ดาวพฤหัส ดาวจันทร์นะคะถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายดูที่ดาวอาทิตย์ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักลัคนากันก่อนนะคะจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ แล้วถ้าอยากรู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไรใช่ไหมคะให้ไปดูช่องที่ตกค่ะว่าอยู่ในราศีไหนค่ะอย่างเช่นอันนี้ของตัวอย่างนะคะก็จะเป็นลัคนาราศีพิจิกค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ลัคนาของตัวเองนะคะก็มาหาเจ้าเรือนปัตตนิของตัวเองค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะจินจะไม่ได้อธิบายเนาะว่าเจ้าเรือนปัตตนิหามาได้ยังไงจะให้เพื่อนแบบดูแบบนี้ไปเลยเพราะว่าไม่งั้นจะใช้เวลาในคลิปเนี่ยยาวนานขึ้นนะคะก็คือดูเลยนะคะถ้าเกิดลัคนาเมษหรือพิจิกเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเราคือดาวศุกร์หรือเลข6ค่ะถ้าเกิดลัคนาพฤษภหรือตุลดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเราก็คือดาวอังคารหรือเลข3ค่ะ ส่วนคนที่เกิดลัคนาเมถุนหรือกัน เจ้าเรือนปัตตานีของเราก็คือดาวพฤหัสค่ะหรือว่าดาวเลข5นะคะ ส่วนคนที่เกิดกรกฎค่ะดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเลข7ค่ะหรือดาวเสาร์ลัคนาสิงห์เป็นดาวราหูนะคะหรือเลข8ค่ะลัคนาธนูลัคนามีนดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเลข4นะคะก็คือดาวพุธส่วนลัคนามังกรเป็นดาวจันทร์นะคะเลข2ดาว ลัคนากุมเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเลข1ค่ะหรือว่าดาวอาทิตย์นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็กลับมาดูที่ดวงของเรานะคะถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ก็คือวงกลมวงในสุดจะเป็นดวงชะตาของแต่ละคนซึ่งตรงนี้ค่ะจะไม่เหมือนกันเลยนะคะเนาะแต่ถ้าวงกลมวงที่ถัดออกมาเนี่ยคือดาวจรที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยทุกคนจะเหมือนกันนะคะพอทุกคนเนี่ยใช้เวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าก็จะเหมือนกันค่ะ เกณฑ์ที่1เลยที่เราจะดูว่าตอนนี้เนื้อคู่เนี่ยมาหาเราหรือยังใช่ไหมคะ ก็คือดูจากดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยเล็งหรือว่าทับลัคนาหรือเปล่าใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นดวงชะตาของคนเกิดลัคนาราศีพิจิกนะคะ เพราะฉะนั้นดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวเลข6หรือดาวศุกร์นั่นเอง ตอนนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย ตอนนี้ดาวเลข6นะคะ หรือดาวศุกร์จรที่อยู่บริเวณราศีพฤษภค่ะ คำว่าทับนะคะ หมายถึงว่าตกอยู่ในช่องนั้นเลย แต่ว่าคำว่าเล็งนะคะ หมายถึงว่าอยู่มุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ซึ่งถ้าดูจากรูปตอนนี้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยกำลังเล็งที่ลัคนาราศีพิจิกอยู่เลยค่ะ แสดงว่าตอนนี้คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์กำลังเจอเนื้อคู่อยู่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยยังทับนะคะ หรือจรอยู่ที่บริเวณราศีพฤษภนะคะ นั่นแสดงว่าคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภก็มีเกณฑ์ในการเจอเนื้อคู่เหมือนกันค่ะ เกณฑ์ถัดมานะคะ เราจะมาดูว่าดาวพฤหัสเนี่ยจรหรือทับที่ลัคนาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราหาก่อนค่ะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสจรอยู่บนท้องฟ้าที่ตำแหน่งไหนนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยจรอยู่บนท้องฟ้าตำแหน่งของราศีมังกรนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ปี 2563 เนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายกลับลงมาที่ราศีธนูด้วยนะคะ แต่จินกลัวเพื่อนๆจะงงเดี๋ยวอธิบายแค่เฉพาะเวลาตอนนี้ก่อนนะคะ ก็คือถ้าดาวพฤหัสเนี่ยทับอยู่ที่ลัคนาราศีมังกรเนี่ยแสดงว่าคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยตอนนี้กำลังเจอคู่อยู่นะคะกำลังเจอเนื้อคู่อยู่ค่ะ แล้วก็เล็งไปที่ลัคนาราศีกรกฎก็หมายถึงว่าคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎตอนนี้ค่ะ ก็กำลังเจอเนื้อคู่อยู่เหมือนกันค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเริ่มยากขึ้นแล้วค่ะ ก็คือให้ดูดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะว่าทับหรือว่าเล็งกับดาวศุกร์ของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจำไม่ได้ว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเราคือดาวอะไรเนี่ยย้อนกลับไปดูแบบ ต้นคลิปได้นะคะ ที่จินเขียนเอาไว้ให้ค่ะ ก็คือของจินเนี่ยลัคนาราศีพิจิกจะดูที่ดาวศุกร์ใช่ไหมคะ ดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ทำมุมที่ทับหรือว่าเล็งกับดาวศุกร์ในพื้นดวงเดิมของจินค่ะ ซึ่งดาวศุกร์ในพื้นดวงเดิมจินเนี่ยอยู่ที่ราศีกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของท่านอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ ก็ดูว่าถ้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิเราเนี่ยจรนะคะ ทับหรือว่าเล็งกับดาวศุกร์ของเราเนี่ยก็มีโอกาสเจอเนื้อคู่เหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะก็คือดูว่าดาวราหูเนี่ยทับหรือเล็งที่ลัคนาตัวเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ดาวราหูนะคะ จรอยู่ที่ราศีเมถุนค่ะ แล้วก็เล็งไปที่ยังลัคนาราศีธนูนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนเนี่ยกับลัคนาธนูเนี่ยตอนนี้ก็มีโอกาสที่กำลังเจอเนื้อคู่อยู่นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ในกรณีที่เราไม่รู้เวลาเกิดของตัวเองนะคะ เราเนี่ยจะได้ดวงชะตาของเราเนี่ยภายในวงกลมด้านในนะคะ แต่ว่าจะไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองค่ะ โดยดูว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยให้ดูที่ดาวเลข1นะคะ หรือดาวอาทิตย์ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยให้ดูดาวเลข2หรือดาวจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครมีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ หรือราศีกรกฎเนี่ยก็มีโอกาสเจอเนื้อคู่ได้ค่ะ อาทิตย์นี่คือหมายถึงสำหรับผู้ชายนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ตอนนี้ถ้าดาว2นะคะของใครเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมังกรหรือกรกฎค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสได้ทับหรือว่าเล็งอยู่นะคะ ซึ่งถ้าดูจากรูปนี้นะคะ ดาวพฤหัสก็กำลังเล็งดาว2อยู่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้วิธีละในการหาว่าตอนนี้เนื้อคู่กับเราเนี่ยเจอกันหรือยังนะคะเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ เมื่อกี้ดูดาวพฤหัสดูดาวเจ้าเรือนปัตตนิดูดาวราหูไปแล้วอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันไม่ได้จรหรือเข้ามาเล็งลัคนาเราหรือว่าทับที่ตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ ให้ลองเลื่อนวันจรไปเรื่อยๆนะคะเนาะว่าการเคลื่อนที่ของดวงดาวเนี่ยเป็นยังไงนะคะเนาะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ดาวเหล่านั้นค่ะ ที่จินพูดไปนะคะ ดาวพฤหัสเอ่ย ดาวเจ้าเรือนปัตตานิเอ่ย ก็คือถ้ามาเล็งหรือทำมุมกับลัคนาเราเมื่อไหร่หรือดาวที่จินบอกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะกำลังเจอเนื้อคู่อยู่นะคะ ให้จดวันที่ไว้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตรงหรือเปล่าค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจินเนี่ยจะพยายามทำคลิปดีๆนะคะ ออกมาแบบนี้อีกเรื่อยๆเลย โดยเฉพาะคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยถามเยอะๆนะคะ ก็จะทำออกมาให้เพื่อนเนี่ยได้ศึกษากันให้ลองหัดทำให้ลองหัดหาเนี่ย เรียนรู้กันด้วยตัวเองนะคะเนาะวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย